ครับวันนี้มาอยู่กับหยวนซุนนะครับผม ตอนที่172นะครับตอนนี้จะเป็นครึ่งแรกนะครับ จะยังไม่เป็นตัวเต็มอีกตัวเต็มเดี๋ยวผมจะอัพลงพรุ่งนี้นะครับ เพราะว่ามันต้องใช้เวลาแปลอีกนานอยู่ ครับไปรับชมรับฟังได้เลยครับ พรุ่งนี้เจ้าสามารถไปกับโจไทได้ ชิ ปล่อยพวกมันไปเถอะ หวังว่าการล้างบาปของต้นกำเนิดพรุ่งนี้จะไม่ทำให้ข้าผิดหวังนะ วันรุ่งขึ้น โจหยวนรีบไปที่สถานที่นัดพบกับเทียนเทียน สาวกเข็มขัดม่วงทั้งหลายคน รวมทั้งโจไถและจางหยาน รออยู่ที่นี่แล้ว พี่โจ พี่โจ พิธีล้างไขกระดูกต้นกำเนิดคืออะไร ใจเย็นๆ เจ้าจะรู้เมื่อเจ้าไปถึงที่นั่น หลังจากจุดธูปเมฆหยวนชีที่อยู่ใต้เท้าของโจหยวนก็ช้าลง ฮะ ข้าเห็นว่าระหว่างท้องฟ้าและโลกเบื้องหน้า มียอดเขาขนาดใหญ่ เช่นเสาที่ตั้งตระหง่านเชื่อมระหว่างท้องฟ้าและโลกอยู่ ท่ามกลางภูเขามีแม่น้ำกว้างใหญ่ที่ไหลผ่านมา ราวกับว่าเป็นมังกร ที่มาของสวรรค์และโลก ที่นี้บริสุทธิ์มาก หมอกที่ลอยอยู่เหนือแม่น้ำนั้นเกิดจากแหล่งพลังงานที่บริสุทธิ์ และนี่แหละคือที่มาของการล้างไขกระดูก แม่น้ำเหล่านี้เกิดจากเส้นเลือดมังกรต้นกำเนิดนิกายของเรา กำเนิดเส้นเลือดมังกรอย่างนั้นเหรอ ในบรรดาราชวงศ์ผู้ที่มีเส้นเลือดมังกรก็มีอยู่มาก แต่อันที่จริงแล้วเส้นเลือดมังกรก็สามารถกำเนิดขึ้นเองได้ โดยที่เทียนเสินจงของเรานั้นก็ยังครอบครองเส้นเลือดมังกรและสามารถให้มันกำเนิดเป็นเส้นเลือดมังกรขึ้นมาเองได้ นี่คือบ่อต้นทางและการล้างบาปของไขกระดูกอยู่ที่นี่ ส่วนที่สำคัญที่สุดของการล้างไขกระดูกต้นทางคือ ไขกระดูกแหล่งกำเนิดมังกร ซึ่งเกิดจากการควบแน่นของพลังมังกรจากเส้นเลือดมังกรต้นทาง แล้วไขกระดูกมังกรจะหาได้จากที่ไหนล่ะ ไขกระดูกแหล่งกำเนิดมังกรอยู่ในบ่อต้นทาง แต่เราจะพบได้โดยการค้นหาในบ่อน้ำแห่งนี้ด้วยพลังของตัวเองเท่านั้น สัตว์น้ำที่เจ้าเห็นอยู่นั้นถูกเปลี่ยนไปโดยพลังงานของมังกร หากพวกมันถูกล่า พวกมันยังสามารถดึงไขกระดูกต้นกำเนิดของมังกรออกมาจากร่างได้ และยิ่งสัตว์น้ำมีขนาดใหญ่เท่าไหร่ ไขกระดูกมังกรก็บริสุทธิ์มากขึ้นเท่านั้น บ่อต้นทางเปิดมาแล้วเป็นเวลา10วัน และทุกคนก็ค้นหาไขกระดูกมังกรของมันเป็นเวลาเกือบ9วันแล้ว และนี่คือวันสุดท้ายของการล้างบาปของไขกระดูก ฮะ อย่างนี้เองสินะ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับหยวนชุนนะครับ ตอนที่ 172 จะเป็นของช่วงแรกนะครับ อีกช่วงหลังของ 172 ผมจะอัพลงพรุ่งนี้นะครับ เพราะว่ามันใช้เวลาแปลไม่นานหรอกครับ แต่ที่แปลมาแล้วมันไม่ตรงกับเนื้อหาเท่าไหร่ ผมก็เลยต้องพยายามทำความเข้าใจก่อนว่ามันแปลแบบนี้มันถูกไหม แต่ก็ <laughs> ดำน้ำไปครับ งูปลาปลาไป ผมพยายามให้มันตรงกับเนื้อหาที่เป็นภาษาจีนมากที่สุดนะครับ อาจจะพูดวกไปวนมางงๆหน่อยในการที่แปลก็ทนฟังกันหน่อยนะครับ <laughs> ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวช่วง 172 ครึ่งหลังพรุ่งนี้จะอัพนะครับผม ขอบคุณครับ